ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับก็มาชมกันนะครับวันนี้มีอะไรที่กุดเรือคำครับตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะครับมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ
มันบึ้มบัม แม่แดงจ้ะเขาคนฟัง
มีคน
แม่เกิดวันจันทร์พอดีวันจันทร์วันเกิดของแม่มัน
ชาวบ้านครับนะคนสวยคนงามนะคนสวยคนงามแต่งตัวสวยนะ
เอาเลยว่าฉันแม่เอาเลยเดี๋ยวหนูจัดให้ว่าฉัน เพิ่นก็จัดเธอตัว
นี่ครับมาดูครับ
จัดวันเกิดแม่เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับแม่แดงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ๆทุกคนครับสวัสดีครับ
แล้วให้อาจารย์เอามวลแม่นเบอร์ที่เฮานะมื้อนั้นน่ะหมูคอ
ไม่แดง
จ้า
ช่องวีออสมาด้วย
จ้าเอาวีออสก็มาด้วยจ้า
วีออสครับสวัสดีครับมาด้วยครับกลับมาอีกทีหนึ่งแล้ว
จ้า
ให้กำลังใจแม่แดงวันนี้
ครับผมให้กำลังใจแม่แดงครับ
อันหมูเบอร์ว่าเฮามาย่างมื้อนั้นน่ะคอหมูแก้ม
นี่ครับแม่แดงก็มาให้กำลังใจกันนะครับแต่งตัวสวยๆนะครับ
อันอาจารย์ เอาแก้มหมูนะ
นะ
มื้อมันที่18เอาแก้มหมูนะมา4 โล
ชาวบ้าน กุดเรือคำจำปาดงนะครับ
8มาตัวโล 18 เพราะว่ามื้ออื่นวันที่19ก็กินกันนะ อันมา
ครับ
เมื่อใดพี่ออนนะ
มาเมื่อเช้านี่ครับผม
บ่
มาจากมุกดาหารครับมาเมื่อเช้าครับผมไปทำทัวร์ญี่ปุ่น
ดิ่งมาพี่เลยบ่
อาคาเบิ้งบรรยากาศเป็นยังไงครับพี่น้อง
ครับ ผมไปทำทัวร์อยู่มุกดาหารครับพาเที่ยวพากินพาทุกอย่างพา ลูกค้ามาทุกอย่าง ไปฟังพุงฟังลาวพุ่นละ
ดีได้มาถ่าย
ไปหาสาวลาวพุ่นละครับ <laughs> นี่ครับมีคนสวยอันนี้แม่ชื่ออะไรครับ
แม่รอนแม่
อันนี้แม่ร้อน
แม่รอนนะฮะโอ้สวยๆเลยครับ
รอน แม่รอนแหละ
ขออนุญาตครับแม่ชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวหน่อยนางงามทุกคน
แนะนำตัวหน่อยครับ
แม่สาคร
แม่สาครอันนี้กำลังแต่งตัว
ศรีสถาน แม่แตงอ่อน
แม่แตงอ่อนแม่อะไรครับ
แว่นค่ะแว่น
แม่แว่นนะครับอ๋อ
เอาอย่างสเต็ง
ก็ตอนนี้ก็ยังเตรียมตัวการแต่งกายนะครับความสวยงามมากเลยฮะชุดสวยงาม
เออนั่น
ชาวพื้นเมือง
เออกันนั่นแหล้วล่ะ
ตำบล
น้องซื้อเลย
กุดเรือคำแล้วก็จำปาดงนะครับแต่ก็เตรียมตัว สมาธิก็ยังมาไม่ครบครับก็ยังไม่เริ่ม
มาครบอยู่บ้านน้อยก็ยังแต่งตัวอยู่
แต่งตัวอยู่นะครับ
ค่ำๆนะ
ค่ำๆ
มาแล้วสิพร้อมพี่พร้อมหล่ะมื้อนี้
ก็ประมาณ 1 ทุ่มตรงแล้วครับตอนนี้นะครับ
เลิกกับไปก้นมัน เก็บมัน
ก็ ชาวไร่ชาวนาก็ขุดมัน
แบบรถอันแค่เดซ่า
ทำดงทำนา นะฮะทำมงทำนาขุดมงขุดมัน นะครับ
ไม่มีโคเนาะ
ก็เริ่มจะ ทยอยมานะครับ
เนี่ยมันจะ
นะ ทยอยมานะครับมารวมตัวกันนะครับแต่งตัวสวยงามนะ
เขาบอกว่ามันลำแน่ มันว่าไม่แดงอัน บอกว่าเขามันตัวลำได้ไม่แดงมันเอาสุด
ตอนนี้จะเป็นพื้นที่ฮะ พื้นที่กว้างนะครับแล้วก็สามารถ
มันลำได้เด้อนี่ยังกับเธอมือจังลำ
ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผม ก็มาแล้วครับเริ่มจะมาแล้วครับ
อ๋อย่าสัน
ทยอยกันมาครับนะ
ลำกันนี่รถซ้อมในรถ
ชาวบ้านบางทีทำไร่ทำนาทำสวน เสร็จภารกิจก็มาร่วมกิจกรรมกัน นะ ร่วมทีมกันเมื่อมีงาน ไปรำที่ไหนก็จะ ร่วมกิจกรรมกันไปรำที่มีงานนะฮะตรงจุดนั้นนะฮะ นะสามารถ ติดต่อได้ครับติดต่อให้ไป รำได้นะครับในงานต่างๆนะครับก็นะครับ ก็สวยงามนะโอ้โหนะถ้าย้อนยุคเป็น ย้อนยุคช่วงไปประมาณสัก50 ปีนะ สวยกันทุกคนนะฮะน่ารักทุกคนนะ ถ้าเป็นย้อนยุคเป็นช่วงสาวๆนะ นี่นะย้อนยุคเป็นช่วงสาวๆนะ ย้อนยุคไป20 ปี30 ปีนี่จะสวยกันทุกคนเลยนะฮะแต่ละ คนแต่ละท่านนะ กำลังแต่งตัวนะครับเราก็ให้เกียรติ นะครับให้เกียรติก็ทยอยกันมาอีกครับก็เยอะนะครับ นะมาร่วมกิจกรรมการฟ้อนลงวันลำนะครับผม Vios ก็มาถึง เมื่อเช้านี้ครับมาถึงเมื่อเช้านี้มาถึงช่วงประมาณ บ่าย 3 โมงเย็น 3 โมงเย็นของวันนี้ นะ ก็มาพบกับมานา ก็ได้มีโอกาสได้มาได้ถ่ายนะครับการรำของ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านของตำบลกุดละคำอำเภอ หมู่บ้าน จำปาดงนะฮะนะ จำปาดง ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะแต่งตัวกันแล้วครับผมนะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดการไลฟ์สดนะฮะ นะก็ มีอาจารย์นะศรีสวัสดิ์นะก็มาเป็น ให้กำลังใจมาให้กำลังใจ แม่แดงด้วยนะมาให้กำลังใจแม่แดงนะ เราก็จะทำคลิปก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไลฟ์สดนะ
มาแรงแล้วมันบ่จ่าจังว่า อันเมาน้อยบุบบับนี่เมาละมือมาเข้าดอกเอสกินท่าก็ได้ถามมันมานั่งเขาละกินไปตะบี้เหมือนกัน
ลืมถามแม่แดงครับแม่แดงจะ มีกิจกรรมที่ไหนครับที่ว่าไปรำงานนะครับ
อ๋ออันนี้
ที่ไหนครับวันไหนครับ
ว่าวันเกิดแม่แดงนี่ละ
อ๋อวันเกิดแม่แดง
วันเกิดวันจันทร์วันมหาเสน่ห์
ครับ อืม
ก็เลยลูกเขาก็เลยจัดให้
อืมครับผม
เอาเลยแม่เอาเลยหนูจัดให้คุณพระวินีเขาว่าก็เลยลำ
อืม ครับผม วันที่อะไรครับแม่
วันที่19ลำนะ
19โอ้
9 โมง
9 โมงใช่ไหมครับ 19จะได้มา
จ้า ทีแรกว่าจะเอาวันที่20เอ้ยไม่เอาแล้ววันที่20เอาวันที่19ลำก็สิลำ9 โมง
อื
มันกะเงินเด้อเก้ามันกะคักเนาะ
ครับผม
ก็เลยสิเอาเก้า
ทราบแล้ว
ลำอยู่วัด
ถ้ามีงานหรือว่ามีกิจกรรมที่ให้ไปรำนะฮะก็ชาวบ้านก็ มาแนะนำได้ครับติดต่อได้ครับผมนะติดต่อได้กับแม่แดง
ว่างานก็ว่างานวันเกิดแม่แดง
ครับผมครับ ก็โอเคครับ
ถ้าจะไม่ว่างานก็ ไม่มีให้ลำ
นั่งถ่ายเป็นหน้าปกเป็นหน้าปก
เอาเดี๋ยวมือนี้ว่างไม่ว่างเลย
อาจารย์ให้อาจารย์
ให้อาจารย์ท่ายดีกว่ามือ ไม่ว่าง มะนากับแม่แดงนะครับผม
อะไรไทยดิ เอาอีกนิดนึงสองเพื่อน โอเค เช็คดูเช็คได้ด้วย
แล้ว แม่แดงผมถามหน่อยครับ ลำเพลงนี้ส่วนมากจะเป็นเพลงอะไรครับแม่แดง
มันก็แล้วแต่ลูกหลานเขาสิพาลำ
ใช้เพลงอะไรส่วนมากจะเป็นการลำท่า พื้นเมือง
ก็ลำท่าพื้นเมืองนี่แหละ คล้ายๆแบบลำปู่ปริจิตรแต่มันไม่ใช่เพลงนั้นเราจะเอาเพลงอย่างอื่นนะเอาลำเพลงอย่างอื่น
เพลงแบบไหนครับ
ออกผู้ไทยผู้ไทย
ลำแบบสไตล์ภูไทยใช่ไหมฮะ
ลำสไตล์ผู้ไทย
แล้วส่วนมากจะเป็นเพลงสีเพลงเกี่ยวกับอะไร
ไอ เพลงกับแบบไอเดือดสะพ้ายเงินแสนอย่างไร เฮาลำตะเก่านะ
อืม
ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
ไอ้เงินแสนไปนั่นนี่ล่ะมันนี่จักเจ้าสิพาลำเพลงหยังที่ลำเพลง
คิงดากอนก็รู้จักกันคิงดากอน คิงดากอน ยกยวก
ลำโยกโยกจะไม่ไปเลยถ้าโยกโยก
เราต้องเอาแบบสไตล์ใหม่บ้าง
เป็นอะไรน้อยโยกโยก
เอาเพลงอ่ะอย่างรัตนาเขาเคยสอนอยู่
บอก
อ๋อ
เพลงโยกโยก
แล้วไอ้อ้อรัตนาเหรอ อ๋อเขาสอนเหรอเขาสอนใช่ไหมอ้อรัตนาอ๋อครับ
ไอ้ลืมได้
มาแล้วครับก็เริ่มจะรวมตัวกันมานะครับโอ้โหมาเยอะเลยครับผม นะฮะมาแล้วครับ เหลือให้เนี่ยอันนึงนะ เบาขากองนี่ โอ้สวยงามสวยงามครับสวยงามนี่ก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ ก็จำนวน สอง
มาหามาไฟแจ้งๆสินะ โอ้ยเรียกแมวผ่านมาหาไฟแจ้งๆมา
4 6 8 10 2 4 6ประมาณ18นางลำนะ18นางลำนะ18นางลำ18นางลำ18นางลำเนี่ยครับผม เอาขึ้นไลฟ์แล้วเหรอ ขึ้นไลฟ์แล้วเหรอ ขึ้นไลฟ์สดละ
สู้พี่ยอดได้ช่วงนี้เดี๋ยวพี่ตก
โอ้ เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปให้
นั่งแน่ก็ได้นี่แหละครับคุณแม่
นี่เราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ โอ้ อลังการมากครับ สุดยอดเลยนะฮะ
เดี๋ยวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ก่อน
เพราะว่าถ้าไปอย่างนี้มันจะติดเสา จะติดเสานะครับ อันนี้ก็ เอาภาพมุมกว้างก่อนได้ทุกคน สวยๆ เลยนะฮะ เอา หนึ่ง สอง โอ้ สวยงามมากครับ เอา ส่ง ฮัตบีท ฮัตบีท เอา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้โห สวยงามมากครับ เอาท่าไงต่อ
พนมมือ พนมมือ
พนมมือก็ได้อ่ะ
พนมมือครับ
โอ้โห สวยงามมากครับ นี่ฮะ หนึ่ง อ่ะ เพราะว่าอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาเร็วๆ นะครับ นะฮะ ยังไงก็ขอให้นางรำบ้านจำปาดงโชคดีนะครับ ได้ไปถ่ายออกทีวีช่องใหญ่นะ นี่ฮะ เพราะว่าวันนี้ตัวแทนในห้างมาเองครับ อ้าวครับ สวยงามมากครับผม โอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ หรือว่า FC ทุกคนนะฮะ ก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะ ก๋วยจั๊บญวนนะครับผม มีสามรสนะฮะ รสหมูตุ๋น รสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจทักไลน์ได้นะครับผม หรือว่าเฟซบุ๊กนะฮะ หรือว่าเบอร์โทรนะครับผม ติดตามที่เฟซบุ๊กได้นะครับ Vios Channel.